โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเปิดคลิปนะครับผมคุณผู้ชมก็นะครับ ผมก็จะแบ่งช่วงเวลาสำหรับการรีวิวผมจะแบ่งเป็นเวลาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นตาม list รายการนี้เลยนะครับ คุณอยากดูช่วงไหนก็ข้ามไปดูได้เลยนะครับ การทดสอบการใช้งานการสรุปผลนะครับ ตามสคริปต์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นทิ้งไว้ให้นะ แล้วก็ ไปดูกันเลยครับ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วโอเคครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ ChangToey DIY นะครับ มารีวิวอีกแล้วนะ ไม่เคย DIY ทีฮะมาแต่รีวิวของอย่างเดียวซื้อแต่ของมาแต่ไม่เคยรีวิวทีนอกเรื่องแล้ว วันนี้นะครับผมได้สว่านบล็อกนะฮะ เป็นสว่านบล็อก กับ ตัวเจ้าลูกบล็อก นะครับเดี๋ยวลูกบล็อกนี่เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งว่ามันราคาเท่าไหร่เป็นยังไงนะครับยันนี้ยังไม่พูด เก็บไว้ก่อนอุบอิบไว้ก่อน แต่หัวใจหลักเราคือนี่ฮะตัวสว่านบล็อกของเรา ตัวนี้ผมสั่งมาในราคา 990 นะครับ แล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนี่นะครับก็จะเป็นตัวเจ้าของสว่านบล็อกนะครับผม ตัวนี้เป็นสว่านบล็อก แรงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแต่ดูจากคนรีวิวที่เขามีเครื่องมือวัดนะครับเขาบอกประมาณ 90 ถึง 100 นิวตันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่อะแดปเตอร์ก่อนนะครับ อะแดปเตอร์นะครับตัวนี้บอกว่าไฟตั้งแต่ 21 ถึง 92 ถึง 98 โวลต์นะครับ 1,000 มิลลิแอมป์นะครับผม โอเคนะแล้วก็จะมีตัว สายคล้องนะตรงนี้ผมยังหาจุดใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็แบต1ก้อนนะครับแล้วก็เจ้าตัวสว่าน นะครับโอเคเดี๋ยวมาดู detail มานิดนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง ใส่แบตแล้วลองเปิดกันดู โอเคนะครับ โอเคนะผมตามรายการของผมเหมือนเดิมนะผมก็จะลื้อให้ดูนะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมลองใช้มาเนี่ยช้าช้ามาก <laughs> ช้าถึงช้าที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันแค่แอมป์เดียว ชาร์จนานมากแบตก้อนนี้ไม่รู้กี่แอมป์แหละ แต่ในสเปคเขาบอกว่า 6,000 แต่ไม่น่าถึงหรอก นะครับอันนี้ไว้ก่อนนะแท่นชาร์จ คุณสามารถหาซื้อใหม่ได้นะครับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับถ้าอยากให้มันชาร์จเร็วขึ้นก็หาตัวสัก2แอมป์3แอมป์ นะครับผม ส่วนสายคล้องเดี๋ยวเรามาดูสายคล้องกันก่อนสายคล้องนี่ผมยังหา วิธีใช้ไม่เจอนะครับเพราะว่า มันจะเอาไปคล้องกันตรงไหน ได้บ้าง นะฮะ อันนี้ก็จะแถมมาให้อย่างนี้นะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่ามันใส่ยังไงนะครับผมก็ไม่ชำนาญเรื่องสว่านบล็อกเท่าไหร่แต่นี้ผมเก็บไว้คงคิดว่าไม่ได้ใช้หรอกนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวจะวัดโวลต์ให้ดูนะครับผมคุณผู้ชม โอเค .69 นะครับ แบตเต็มนี่จะอยู่21โวลต์นะครับผม เพราะแบตมีอยู่5ก้อนนะไฟมันไป21โวลต์นะครับสว่านแบตตัวนี้สว่านบล็อกตัวนี้นะครับผม โอเคนะผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขยับกล้องมาหน่อยดีกว่ามาดูกันข้างในว่าแบตมันเป็นยังไง โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นแบตมันนะเดี๋ยวเรา มาลองแกะแบตดูนะครับแบตเป็น ข้างในเป็นหกเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวผมไปเอาหกเหลี่ยมมาขันก่อน นะครับหกเหลี่ยมก็จะเป็นหกเหลี่ยมดอกจันอย่างนี้นะครับดอกจอกหรือดอกจันอะไรผมก็จำชื่อมันไม่ได้แล้วนะครับ แต่มันเป็น แบบของญี่ปุ่นนะฮะสำหรับ เป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนออกแบบนะครับ ตอนที่ผมเรียนมา เบอร์เล็กสุดเลยนี่หว่า เนี่ยครับแบตเตอรี่มีทั้งหมด5ก้อนนะครับผม ก้อนหนึ่งอยู่ที่ นะฮะ 1,500 มิลลิแอมป์5ก้อนเอามาอนุกรมกันก็ทั้งหมด แบตตัวนี้มีอยู่ 1,500 มิลลิแอมป์ก็คือ ใช้ได้แค่ ประมาณ1แอมป์ 1.5 แอมป์นะครับ ตามนี้นะฮะแบต ประกอบคืนก่อน หัวชาร์จมันก็จะ ตัวนี้ใช้ของมากิต้าแทนได้เลยนะครับ อันนี้มันทรงแบตมากิต้าเลยแต่แค่แท่นชาร์จต้องไปถ้าซื้อแบตมากิต้าก็คือต้อง ซื้อแท่นชาร์จของมากิต้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้ใส่ของมากิต้าได้เลยนะครับผมเพราะทรงแบตมันของมากิต้านะครับจะรุ่นไหนก็ต้องไปดูอีกทีนะ โอเคนะครับผมคุณผู้ชมแบตก็แค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว สว่านนะครับตัวสว่านนะครับ ดูหน้านะครับ แท่นกดนะฮะตรงนี้ นะครับ ตัวงานประกอบเนี่ยไม่ค่อยค่อนข้างที่จะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่มีรอย รอยอะไรนี่อยู่นะฮะ เห็นไหมแล้วปุ่มเนี่ยก็จะเป็นภาษาจีนนะครับปุ่มสองปุ่มนี้นะครับ เอาไว้แค่เช็คแบตอย่างเดียวฮะไม่มีโหมดอะไรนะครับตัวนี้ มอเตอร์เป็นมอเตอร์แปลงถ่านธรรมดา นะครับ990นะครับ นี่ก็แล้วแต่ความ ตัดสินใจของแต่ผู้ชมของคุณผู้ชมนะครับ สว่านตัวนี้มันเป็นยี่ห้อนะฮะ LMlava นะครับ เป็นสว่านจีนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูตัวข้อกระแทกของมันข้างในนะว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับ มันจะมีแรงหรือไม่มีแรงกระแทกออกก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอถอดออกแป๊บเดียว โอเคนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ แกนกระแทกมันนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ค่อนข้างที่จะกลางๆ คิดว่าขันพวกล้อรถเนี่ยแบบรถกระบะ ไม่น่าจะออกนะครับ เพราะยังไม่เคยลองกันแต่คิดว่าไม่น่าจะออกนะครับเดี๋ยวต้องลอง แต่ตอนนี้คือรถกระบะไม่อยู่นะครับ มีแต่รถมอไซค์กับรถใสกับปั๊มน้ำเก่าๆเดี๋ยวจะลองขันดู นะครับข้างในก็จะมีนี้นะฮะ ก็จะมีแค่นี้นะครับผม เป็นจาระบีที่ให้มาเป็นจาระบีเขียวนะครับผม แล้วก็ประกอบกลับคืนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำหนักนะครับว่า ระหว่างไอ้ตัวนี้กับตัวนี้ใส่แบตแล้วมันหนักกันเท่าไหร่นะครับ แป๊บหนึ่งเอากิโลมาก่อน บอกแล้วฮะอยู่กับผมนี่ จะรีวิวอะไรทั้งทีต้องรู้หมดนะครับผม ให้โฟกัสไปที่เข็มนะครับอาจจะมองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมบอกเอา อันนี้สว่านบล็อกพร้อมมีแบตนะครับ มาดูดิว่าหนักเท่าไหร่ หนักประมาณ 1.4 ครับ 1.4 โล อันนี้ตัวสว่าน delton ที่ซื้อมารีวิววัน คลิปแรกเลยนะครับ ตัวนี้หนัก โล1 ขีด ต่อไปครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้ฮะตัวนี้ไม่ได้แถมอะไรมาเลยนะนอกจากมีแค่นี้นะครับผม คนที่ต้องซื้อมาก็คือลูกบล็อกฮะ ลูกบล็อกที่ผมเห็นว่าถูกที่สุดและคิดว่าน่าจะใช้งานได้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวลูกบล็อกของ โมริต้านะครับ ไม่รู้อ่านถูกไหมนะฮะอันนี้เป็น 1/4 นะครับเอ้ยหัวตัวนี้มันเป็น 1/2 นะครับผมลูกหัวลูกบล็อกมัน ก็จะได้มาทั้งชุดอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไง ว่าใช้งานดีไหม ครับตัวนี้จัดส่งนะครับ ตัวกรอบตัวพลาสติกตัวนี้มันแตกนะครับผม ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วฮะโอเคตัวพวกนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็จะได้ตัวก้าน ก้านบล็อกใช่ไหมเป็นประแจก๊อกแก๊ก นะครับปรับซ้ายขวาได้ แต่เราไม่ได้มารีวิวนี้เราจะเอาลูกบล็อกไปใช้กันนะครับผมเพราะผมจะถอดแค่ตัวนี้ออก แล้วก็เดี๋ยวไปลอง ยิงบล็อกถอดบล็อกดูเลยดีกว่าว่ามันจะไหวไหม เนี่ยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราวาร์ปไปตำแหน่งถอดล้อเลยดีกว่า โอเคนะผมคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นล้อรถใสนะฮะ ถ้า น่าจะรู้จักกันแหละว่ารถใสเป็นยังไง <laughs> นะครับผมไม่ต้องถ่ายดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกเบอร์24นะครับผม ก็ใส่เข้าไปได้เลย คือขันได้เลยตรงๆมาดูซิว่ามันจะออกไหม เดี๋ยวลองขันกลับดูนะครับผม ครับมาลองดูนะ ออกนะครับ สิ่งแน่นอนว่าสิ่งที่คุณผู้ชมถามมาต้องรู้ว่ามันขันน็อตล้อมอไซค์เนี่ยขยับไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันขยับไหมเพราะไม่เคยลอง ออกนะครับใช้เวลาสักพักหนึ่ง เห็นนะนี่ก็จะเป็นน็อตยึดเขาเรียกน็อตยึดเสาขาไอคานบ้านนะครับคานหลังคาตอนนี้เราจะลองขันดูนะครับว่ามันจะออกไหม เห็นนะ 1 2 3นะฮะ ออกสบายหรือ ไว้ครับ มือเดียวนี่สบายเลยฮะ ปืดๆ2รอบพอนะครับอย่าไปกดเห็นนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นล้อ เป็นน็อตล้อรถกระบะนะครับ ดูซิว่ามันจะขันออกไหม เป็นที่ประจักษ์นะครับว่าขันไม่ออก นะครับนี่ก็จะเป็นน็อต ของทำหลังคลิกนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใช้สว่านตัวนี้นะสว่านบล็อกตัวนี้ลองถอดดู โอเคนะครับผมคุณผู้ชม ก็หลังจากที่ลอง นิดๆหน่อยๆไปแล้วเพราะว่าบ้านผมไม่ค่อยมีน็อตให้ขันเลย <laughs> เอาจริงๆนะครับ เห็นนะเดี๋ยวเรามาดูแบตนะครับว่า แบตที่ใช้ไปเมื่อกี้ที่ขันไปนิดหน่อยเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่มันเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เหลืออยู่ 20.2 จากตอนแรก 20.6 หรือเปล่าผมจำไม่ได้ได้ 20.6 ตัวนี้ถ้าแบตต่ำกว่า 16 โวลต์มันถึงจะตัดนะครับ BMS ตัวนี้ ส่วนเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะครับวิธีการทำงานของไขควงกระแทกนะครับว่า มันทำงานของหลักการการทำงานของมันเนี่ยเป็นยังไง แล้วมันทำยังไงถึงมีแรงเยอะขนาดนั้นที่จะถอดน็อตออกได้นะครับ เห็นนะครับผมคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะ ดูการรีวิวชุดบล็อกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชุดบล็อกตัวนี้ราคา150นะครับ155นะครับตัวนี้ คุณผู้ชมไม่ต้องทักมาหาผมนะครับสว่านตัวนี้กับบล็อกตัวนี้ไม่ต้องทักมาในคอมเมนต์เลยนะครับว่าซื้อยังไงขายตัวเท่าไหร่นะครับไม่ต้องทักผมมา ผมซื้อมาจาก Shopee ทั้งสองอย่างซื้อมาใช้เองไม่มีสปอนเซอร์ นะครับไม่ได้อวย ตัวนี้ผมก็ไม่ได้อวยว่ามันดีนะครับแต่ผมมองว่ามันพอใช้ได้ในราคา900คือมันตัวถูกสุดแล้ว ที่มีในตลาดถ้าคุณจะเอาเดี๋ยวผมทิ้งอีกลิงก์หนึ่งเป็นตัวสว่านบล็อกนี่แหละแต่อุปกรณ์จะครบกว่านี้นิดนึงมีแบบ2ก้อน ตัวนั้น 1,190 นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นั่นเป็นของ Lazada นะครับ ใน Lazada จะถูกกว่า Shopee นะครับคุณผู้ชมลองไปหาดูเอาแล้วกันตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ บล็อกตัวนี้ก็ซื้อมาจาก Shopee เหมือนกันที่ผมซื้อจาก Shopee เพราะว่า มันมีจ่ายผ่านบัตรแล้วมันฟรีค่าส่งนะครับก็เลยซื้อผ่าน Shopee นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ผมมองว่าขันพวก น็อตมอไซค์เนี่ยออกแน่นอนแหละแต่พวกรถใหญ่เนี่ยผมไม่ชัวร์เพราะว่าผมไม่มีลอง เพราะว่ารถกระบะพ่อผมเอากระบะไปทำงานก็เลยไม่ได้ลองถอดแต่ได้ลองถอดน็อตล้อหน้ามอไซค์แล้ว ก็ถอดได้ใช้เวลาสักพักหนึ่ง ประมาณวิหนึ่งก็ออกแล้ว นะครับมันเร็วกว่าเอามือขันอยู่แล้วแหละนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผมก็มารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ก็จะรอติดตามการรีวิวของใหม่ๆนะครับดีผมก็บอกว่าดี ไม่ดีผมก็บอกไม่ดีนะครับ ตัวนี้ ผมจากให้เต็ม10นะตัวนี้ผมให้แค่ สัก8นะครับให้8พอ นะครับ ส่วนลูกบล็อกตัวนี้ผมก็เต็ม10ผมก็ให้9นะครับ โอเคเลยงานไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ ใช้งานได้จริงโอเคนะผมก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นหลักการการทำงานของสว่าน Impact Driver นะครับผมหรือ เป็นสว่านบล็อกที่เรา รีวิวกันไปนั่นเองนะฮะ โดยหลักการการทำงานเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตนะฮะเห็นไหม มันจะไม่ได้หมุนรวดเดียวนะครับ มันจะหมุนเป็นช่วงๆนะฮะ โดยหลักการการทำงานแบบเนี้ย มันใช้หลักการเบี่ยงของแรงฮะเดี๋ยวเราดูสไลด์ต่อไปนะครับผม สไลด์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นแกนเพลาที่มีสลักเป็นตัวทีตรงนั้นไหมฮะนั่นแหละฮะแล้วก็ตัวทุ่นแรงเหวี่ยงของมัน เวลามันเหวี่ยงมามันก็จะมาชนกับไอตัวทีตัวนั้น นะฮะจากวิดีโอตัวนี้นะครับผมคุณผู้ชม เมื่อเกิดโหลดปั๊บ ตัวแรงลูกตุ้มเหวี่ยงเนี่ยมันก็จะยกขึ้นนะแล้วพอยกขึ้นปุ๊บมันก็เกิดการหมุน พอหมุนพลังงานสะสมที่ลูกหมุนปุ๊บมันก็ไปชนกับแกนตัวทีนะครับผม ก็ทำให้การหมุนเนี่ยเป็นการกระแทกนะครับเขาเลยเรียกว่า Impact Driver หรือสว่านกระแทกนั่นแหละครับผม โดยหลักการกระแทกอย่างนี้จะทำให้แรงมันไม่ได้มาทีเดียวนะฮะแต่จะมาเป็นพักๆแต่มาต่อเนื่องนะครับ นี่ก็จะเป็นหลักการการทำงานนะครับผมคุณผู้ชม